สวัสดีครับผม Halouis Home อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านปืนเทเวศอีกแล้วนะครับผมเขามีของใหม่มา น้องชายผมก็มาดูเลยนะครับ แกซื้อเยอะมาก ทุกวันนี้ที่บ้านไม่มีที่วางปืนแล้วนะครับ นอนยังไม่มีเลยนะครับผมพอดีมีหลายตัวนะครับของก๊อกรุ่นนี้นะครับ ก็คือ Taran นะครับผม นะฮะแต่ตัวนี้ผมขอมา present มันคือปืนที่จอห์นวิกใช้ในภาคสองนะครับผมมันคือ Glock สามสิบสี่ นะครับลูกนะครับเป็นลูกเก้านะครับ น้ำหนักเบามากได้จับตัวจริง สักทีนะครับผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับชัดไหมครับ อ่า นะครับผมสวยงามมากแล้วน้ำหนักเบาผมรู้สึกว่ามันเบากว่าปกตินิดหน่อยด้วยนะครับ ขึ้นลำง่ายมากนะครับเนี่ยครับ ไม่ออกแรงเลยนะครับผม ตอนนี้คือร้านปืนเทเวศเขามีแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆครับมีหลายแบบมากเลยนะครับผมก็ ท่านใดที่ชอบก๊อกเป็นแฟนจอห์นวิกก็พลาดไม่ได้เลย นะครับผมแวะกันมาแวะมาดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณครับ